เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
เหรียญ สอง บาท สีทอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้พศนี้ ครูโด่งซื้อมาสูงถึง สองพันห้าร้อย บาท เหรียญแบบนี้เป็นแบบไหน ตามครูโด่งไปดูครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีน้องๆที่ทำงานตามร้านสะดวกซื้อนะครับช่องครูโด่ง Coin ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องครูโด่ง Coin จะเป็นช่องที่นอกจากรับซื้อเหรียญกษาปณ์แต่ก็ต้องบอกนะครับเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรับซื้อเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรักและก็ชื่นชอบในโดยส่วนตัวนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครเลยและเราซื้อมาเพื่อใช้ในการสะสมนะครับแต่ถามว่าวันหน้าเมื่อปลดเกษียณแล้วมีโอกาสที่จะเปิดร้านขายซื้อขายเหรียญไหมมีโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกได้เลยนะครับว่าเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อเข้ามาจริงๆแล้วก็หลักๆแล้วเราจะมีการเขาเรียกว่าแบ่งปันความรู้ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจในเหรียญด้วยสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งบอกได้เลยนะครับเหรียญที่ครูโด่งซื้อมาเหรียญแรกๆนะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่เก้าเหรียญสองบาทสีทองในหลวงรัชกาลที่เก้าผลิตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนมาสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็อย่างที่ทราบๆกันดีอยู่เหรียญที่ครูโด่งรับซื้อมาเหรียญแรกครูโด่งเคยประกาศรับซื้อแบบนี้ไปอีกนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์ว่าครูโด่งไม่ได้รับซื้อจริงก็อาจจะเป็นความผิดของครูโด่งเองนะครับที่ไม่ได้นำเหรียญของจริงมาให้ชมนะครับวันนี้ครูโด่งจะนำเหรียญของจริงมาให้ชมและถ้าเกิดใครมีเหรียญแบบนี้ก็สามารถติดต่อมาที่โด เอส ซี สองสามเจ็ดห้า ซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับมี คิว อาร์ Code แล้วก็มาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับต้องบอกเลยเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อครูโด่งรับซื้อจริงๆนะครับเพียงแต่ว่าขอให้เป็นตามรายละเอียดที่ครูโด่งอธิบายนะครับหลายคนส่งเหรียญบางทีมาเป็นกระจุกเลยมาเป็นกองเลยครูโด่งผมมีหนูมีก็ขอตรวจสอบตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็นเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับหรือว่าไปชมหลายๆช่องแล้วนำมาเสนอขายครูโด่งขออนุญาตไม่รับนะครับทำความเข้าใจกันเนาะเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีทองของในหลวงรัชกาลที่เก้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับมาดูเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อเข้ามาเหรียญแรกๆนะครับ แล้วซื้อมาในราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากเอาออกมาจากตลับ แต่ก็เพื่อนำมาโชว์ให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ชมนะครับ ว่าเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อเข้ามาจริงๆครูโด่งก็รับซื้อเข้ามาจริงๆนะครับ นี่มาดูด้านหัวนะครับ เอาดูง่ายๆเลยดูด้านหัว เดี๋ยวขอขยายนิดนึงเนาะจะได้ชัดๆนะครับ สักครู่นะครับ นี่นี่คือด้านหัว เห็นไหมครับ ด้านหัว ด้านหัวนี่ปกตินะครับ เดี๋ยวลองมาดูด้านก้อย นี่ครับผม อาจจะหยิบได้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าของครูโด่งนี่ตัดเล็บเกลี้ยนเลยครูโด่งไม่ชอบไว้เล็บนะครับ พอไว้เล็บเสร็จปุ๊บบางครั้งมีออกมาสีดำหน่อยเล็บดำหน่อยครูโด่งไม่ชอบนะครับ ก็เลยตัด เวลาหยิบก็ลำบากนิดนึง นี่คือด้านก้อยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ครับผม นี่คือด้านก้อยปกตินะครับ เดี๋ยวขยายอีกขยายอีกขยายอีก นี่ครับผมขยายอีก นี่คือเหรียญปกตินะครับ เอาให้ชมแบบชัดๆจะๆนะครับ ว่าเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อมาก็รับซื้อเข้ามาจริงๆ นี่คือด้านก้อยนะครับ เห็นเห็นเลยเนี่ยด้านก้อยปกตินะครับ นะครับนี่ วัดสระเกศ เห็นไหมครับเหรียญสองบาท อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ วัดสระเกศนี่ครูโด่งก็เคยทำคลิปตามหลังเหรียญนะครับ ไปเที่ยวมาแล้วก็ไปชมได้นะครับ นี่เห็นไหม นี่นี่ปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ผิดปกติ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นี่นี่คือเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับ นี่เห็นไหม ครูโด่งเคยทำคลิปอันนี้ให้ชมนะครับ แต่มีหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาตลอดนะครับ ว่าไม่ได้เป็นเหรียญ Error Coin ของแท้ อันนี้ของแท้นะครับ เห็นไหม นี่พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วดูจุดไข่ปลาโดยบริเวณโดยรอบเหรียญนะครับ เห็นไหม นี่นี่ครับผม นี่ครับผม แล้วจุดไข่ปลาเป็นรอยนูนขึ้นมานะครับ เป็นรอยนูนขึ้นมานะครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ก็เป็นนูนขึ้นมา ประเทศไทยซ้ำมีการปั๊มซ้ำลงไปนะครับ เหรียญนี้จากการที่ครูโด่งเคยเป็น เป็นครูสอนการดีไซน์แม่พิมพ์นะครับ เหรียญนี้ เกิดขึ้นได้ในกรณีที่เหรียญนี้เวลาปั๊มขึ้นรูปไปแล้ว แล้วไม่หลุดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ แล้วเกิดการพลิก พอพลิกเสร็จปุ๊บ ก็เลยทำให้เหรียญนี้ ปั๊มซ้ำลงมาอีกทีเนี่ยเนี่ยถ้ามองให้ดีสวยงามนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับนี่ แล้วก็พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าในนูนขึ้นมานะครับ ไม่ใช่ยุบเว้าลงไปนะครับ ถ้ายุบเว้านี่มีโอกาสทำให้เหรียญร้อน แล้วใช้เหรียญอีกหนึ่งเหรียญตีลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญนี้เป็นเหรียญ Error Coin ของแท้นะครับ นี่ นี่ครับผม เอาให้ชมชัดๆอีกเลยนะครับ นี่เห็นไหมนี่แล้วหายากด้วย หายากด้วยนะครับ เหรียญแบบเนี้ย ถ้าเกิดส่วนใหญ่ในใครเห็นนะครับ หัวก็ปั๊มหัว ก้อยก็ปั๊มก้อย แต่อันนี้เป็นเหรียญที่พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์หรือด้านหัวปั๊มลงมาลงบนด้านก้อย เห็นไหมครับนี่ เพราะฉะนั้น ครูโด่งนำมาให้ชมของจริงนะครับ ก็ยังยืนยันนะครับ ก็พยายามยืนยันนะครับ ครูโด่งยังที่บอกนะครับ ครูโด่งไม่ไม่โทษใคร เพราะว่าการที่เพื่อนๆพี่ๆน้องบางครั้ง อาจจะมีประสบการณ์นะครับ เฮ้ย มีแต่คนประกาศรับซื้อติดต่อใครไม่ได้ ก็เหมารวมทั้งหมด นี่ครับผมครูโด่งก็เลยนำมาให้ชมนะครับ ไม่โทษใคร ครูโด่งก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ เราซื้อเราก็ซื้อจริงๆนะครับ แต่ขอให้เป็นเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อ นี่ครับผม หลายๆเหรียญครูโด่งก็พยายามทำ คลิปให้ชมนะครับ ว่าเออเฮ้ยเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ อย่างน้อยก็เป็นความรู้นะครับ นี่เห็นไหม ใครที่บอกว่าเหรียญแบบนี้ไม่มีอยู่จริงครูโด่งอยากให้เปิดโอกาสนะครับ เพราะว่าการเปิดโอกาสมันเท่ากับการเปิด ความเขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้กับตัวเอง หลายครั้งเนี่ยเนี่ยเหรียญแบบเนี้ยถ้าใครไม่ศึกษาแล้วไม่เปิดโอกาสนะครับ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้ไม่อยู่จริงหรอกเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย ราคาสูงนะครับ ราคาสูง เนี่ยครับผมอย่างนี้ error coin ของแท้นะครับ error coin ของแท้ไม่ได้เกิดจากเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ ที่ตั้งใจทำให้เกิดมาด้วย นี่ครับผม นี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ชมนี่ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ของแท้เหมือนกันนี่เห็นไหมครับนี่ error coin ของแท้ หัวหัวกับก้อยหันไปที่ทางเดียวกันนี่ครับผมสิ่งที่รับซื้อเราก็รับซื้อเข้ามาจริงๆนะครับ ก็ยังยืนยัน แต่ที่ครูโด่งอยากจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเหรียญการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรถือว่าเป็นการออมนะครับ ถือว่าเป็นการออมอีกในรูปแบบหนึ่ง คนที่มีเหรียญอยู่ในมือ บางครั้งเป็นพ่อค้าแม่ค้า บางครั้งเป็นเจ้าของ เขาเรียกว่าเครื่องปั่น เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าเนี่ย สำคัญเลย บางทีมีเหรียญแบบนี้หลุดเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราศึกษาเราจะรู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มีราคาสูงเนี่ยเนี่ยอย่างก็เหรียญเนี่ยเกิดอยู่ในตะกร้าทอน ใครเห็นโอ้ยเหรียญช้ำๆรีบใช้เลย แต่ไม่รู้ละครับเหรียญแบบนี้มีราคาแล้วก็มูลค่าสูง ใครไม่ซื้อครูโด่งซื้อนะครับ แต่เหรียญนี้ครูโด่งได้มาก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท เพราะว่าเป็นเหรียญแรกๆ แล้วก็เป็นเหรียญ error coin แบบ แบบที่เกิดขึ้นได้ยากด้วย เหรียญ error coin นี่เกิดขึ้นได้ยากนะครับ เหรียญแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากกว่า เพราะว่าด้านหัวปั๊มลงด้านก้อย นำให้ชมเห็นเห็นจะจะชัดๆนะครับ แล้วเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ เป็นเหรียญ error coin ที่หลุดมา พอหลุดมาเสร็จคนที่เป็นพ่อค้า เขาสังเกตเห็น เฮ้ย นี่คือโอกาส บางคนปิดโอกาสตัวเองนะครับ โดยปฏิเสธทุกอย่างเลย ยกเว้นความคิดของตัวเองเนี่ย เนี่ย พอปิดโอกาส ถ้าเหรียญนี้อยู่ในมือของคนที่ไม่รู้โอกาสเนี่ย ก็รีบใช้รีบทอนเพราะคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกแล้วไม่ได้ศึกษาด้วยนี่ครับผมแต่ถ้าใครศึกษาจะทราบนะครับว่าเหรียญแบบนี้ มีราคาแล้วมูลค่าสูงแต่ถ้าเกิดใครมีแบบนี้นะครับโดยเฉพาะเหรียญที่เป็น เหรียญสองบาท เหรียญสองบาทที่เป็นสีเงิน เหรียญสองบาทที่เป็นสีเงินนะครับถ้ามีเหรียญแบบเนี้ย แล้วเป็นเหรียญสองบาทที่เป็นสีเงินแบบนี้นะครับ เนี่ยเป็นสีเงินนะครับแล้วออกมาปั๊มแบบนี้นะครับคาดเคลื่อนแบบนี้ ติดต่อครูโด่งมา ครูโด่งรับซื้อนะครับนี่วันนี้ก็นำมาของจริงมาให้ชมด้วยแล้วก็ยังยืนยันนะครับ นี่ครับผมเพื่อความสบายใจของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับเปิดโอกาสทางความคิดเท่ากับเปิดโอกาส ให้กับตัวเองสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.